สวัสดี <laughs> เต็มที่สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะคันนั้นจะรอดไหมพ่อนี่ฟูโซ่นะ ก็อันนี้นะคะ จะมาดูสเต็ปเทพของพี่แซกนะจ๊ะ
อ้าว อ้าวเททิ้งแล้ว
เททิ้งแล้วจ้านู่นจ้า เดี๋ยวเราลงไปก่อนนะคะ <laughs> แล้วรถเราจะไปได้ไหมเดี๋ยวพ่อ รถมิ่งต้องปิดแรงๆนะทุกคน ประตูพังไปเลย <laughs> สเต็ปเทพอยู่ไหนจ้ะ
บทวิชาก็ ไม่รอด
<laughs> วิชาหายไปไหนเจ้า เจ๊ จาน เปิดให้หน่อยเปิดไม่เป็น เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ข้างนอกก็เปิดไม่ได้ข้างในก็เปิดไม่ได้ เดี๋ยว ช่วยดันน้อย พี่แซคสเต็ปเทพเปิดประตูให้หน่อย ข้างในก็เปิดไม่ได้ข้างนอกก็เปิดไม่ได้
เลี้ยงโก้ไหมนี่
เอ้ยเลี้ยงวันนี้มีตังค์ละ โอ้ย ผู้สาว ตีพี่แซคไงนะสเต็ปเทพหายหมดแล้วเนี่ย โจมเลย
คาดไม่เลย
ใช่ไหม
อืม
<laughs> คาดไม่เลยหอมไหมหอมไหม <laughs> โอ้ไม่ได้มาตั้งหลายวันใช่ไหมนี่เพิ่งมาวันนี้
อืม นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้าน เล่นกับแมวอีกแล้ว
ปวดสิวอ่ะ
เอาใจช่วยนะ เดี๋ยวจะจมพี่แซงนะอย่าจมพี่แซงนะ เอาม่านออกไปหน่อยเดี๋ยว
บ่นว่าอยากกินมะขามเมื่อกี้รถติดอยู่
เอาเก็บมะขามเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเก็บมะขามกันเอาแขนเสื้อเข้าไป
ตอนกลับบ้านตอนกลับบ้าน
โอเค เดี๋ยวตอนเย็นไปหา
โอเค
โอเค
เก็บมะขามแล้วก็ไปกินนะ
พี่รอเลย <laughs>
ตรงกลางมันลึกเนาะนี่ จะดีขึ้นไหมนี่
ขึ้นไหมดิ
ในโซ่อ่ะ มีโซ่ไหม
อยู่กับรถไถ เดี๋ยวไถ
โอ้ยการนี้มีโซ่ไหมเนาะ
คุณข้างในนิดนึงออกกำลังกายหน่อย แล้วก็ไม่เหลือจ้าวันนี้ <laughs> แล้วรถห้าสิบไปแล้ววันนี้คันว่ามีสเต็ปเทปคือเขาเนี่ย
จานแซก
พอมีสเต็ปเทปป่ะ
ว้า
<laughs>
พ่อดูอาจารย์แซกมาได้หรอก
เอ้ยอาจารย์แซก อ๋อได้วิชาจากพ่อไปหมดแล้วพ่อให้หมดแล้ว พ่อให้วิชาไปหมดแล้วนั่นแหละ ผู้โสดไม่มีปัญหาดอก ผู้สูงมาทางนี้ อุ้ยเห็นเงาด้วยแหละ ก็นัดกับพี่สาว อยากกินมะขามอ่ะทุกคนเดี๋ยวมีคลิปนะคะมีคลิปแน่นอน แต่ก็จะมามอยซอย8นะคะทุกคนคะ เฮ้ย น้องมิ่งดัมซิง สติกเกอร์มิ่งก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ <laughs> ช่วยด้วยจ้าพี่แซคผมเซอร์โดนนะจ้า ไม่อยากใส่รองเท้าเลยอ่ะรู้สึกว่าเกะกะมากเพราะว่าตอนไปถอนมัน ไป ช่วงที่เขา ขุดมันไหมมิ่งจะไม่ใส่รองเท้าเลย มิ่งจะลุยไปเลย ใส่ลุยก็อย่างเงี้ย ธรรมดา แม่อาจารย์เช็คแบบอ๋อยีเช็ค <laughs> พี่ตะกี่ปีดิ พี่เช็ค โอ้คุณแม่ สวัสดีค่ะ
มาเจอคนสวย
<laughs> นาแซกทำอะไร
น้าแซก น้าแซกออกมาตั้งนานทำไมมาเล่นกายกรรมอยู่นี่นึกว่าไปถึงไหนแล้วน่ะ โอ้โชว์ให้ตั้มดัมซิ่งนะพี่น้องสุดยอดมากเลยนะแซกไอ้ลาบเป็ดที่บ้านนะตอนเย็นเนี้ยนะแซกโชว์ให้ดู
เออ ลาเปลี่ยนเลยบ่
นะแซกบอกว่าโชว์นะวันนี้นะ โอ้ยผู้สาวทำไมไม่ใส่หมวกล่ะลูกเอ้ยไปไหนมาไหนไม่ใส่หมวกเลยอีหลาคนงามนี่
ไม่เอาไม่ใส่
โอ้ยใส่หมวกน้อย
ก็ใส่ทั้งวันแล้วแต่ว่าพอมาตอนนี้ก็แดดก็
โอ้ยมันแดดมันจะไม่งามเลยลูกเอ้ย
เริ่มแล้วก็เลยใส่ ไปว่าน้องหมีเป็นทอมนะคะมาเฮ้ย ว่าแมน เก่งเอ มาถือจมแล้วปะนี่
ถือชม
อาจารย์แซกอาจารย์แซก
สเต็ปเทพหายไปเลยนี่ อ้วนนี่แห้งอยู่แล้วว่าจมดอก โอ้ยเบื้องดินแม่ ก็ตามนี้นะคะทุกคน <laughs> มิงก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ
มองมันขาด
ก็โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหามุมสว่างสว่าง
แท็กซี่ไปหอดคุณนะรถข้างนอกคุณนะ
ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อยากกินมะขาม ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ